สวัสดีครับ อยู่กับน้องเจนะฮะแล้วก็เพื่อนผมน้องวอ
ครับ
วอนี่โกฮะแล้วก็คิม
ครับ
ไอตัวดำนี่ใครกูไม่รู้จักนะฮะน้องคิมอยู่ไหนครับขอเสียงเลยฮะ
ผมได้วันละประมาณ
นี่ไงน้องคิม AKIMMILST แต่ว่าอะไรกูก็อ่านไม่ออกนะแต่ช่างหัวแม่งเลย
$8 ต่อวัน แต่น้อยเลย
ว่าจะมาเล่นไหมครับเพิร์ฟบิงกันใช่ไหม
วันนี้เราจะมาเล่นฟูบินกัน
ต่อวัน อันนี้คือมันได้แน่นอนอยู่แล้ว
ฟูบินตอนนี้ไม่เต็มฮะแต่เราจะไปช่างแม่งครับเราทับ FB นะฮะทับ FB แล้วก็เตียงล่างนะฮะ
มัน control ได้เราลงเท่าไหร่เรารู้เลยว่าสิ้นเดือนเราจะได้เท่าไหร่ แต่ขอให้เราทำงานทุกวันแต่ถ้าเราไม่ทำงานโอเคมันก็ขึ้นให้แค่ 0.3%
เตียงล่างนี่ก็โอ้โหเห็นไหมฮะไฟนี้ครับนี่อันนี้เลยไอ้ 6อ่ะ
แต่ถ้าเราทำงานด้วยมันก็เพิ่มมาให้
20อ่ะ
อ๋อไป
2.67%
เข้าเลยเนี่ย
สีอะไร
มันก็ต้องสีว่า
สีอะไร ต้องรู้ความ
ของไอ้กันไอ้ที่กินแกทำอะไร
สีมันคือสีธรรมชาติเว้ยคิดไม่ช่างแม่งเลย
ใช่สีธรรมชาติ
ขายตรง
แล้วก็มากระโดดเล่นต่อ
มันจะเข้าไปแข่งนะ
ทำได้ทุกอย่างผมว่าทำได้ทุกอย่างไม่เคยทำทุกวัน
ทำไมมันเรียกแบบว่าสี นะ
ได้
ทำได้หมดแหละ
มันไม่มีเวลา
อยู่ที่เรา
ได้ครับพี่เราพี่เอ็มแบบไปแล้ว
ทำแล้ว
แม่งไอ้กูรู้แล้วใครไม่เล่นโป
คุณมีเวลาเปล่า ไหนคุณนั่งแค่นี้คุณจบแล้วงานคุณ
แม่ง มันหน้าจอเลย
เรียกโปรทีร้องไห้ทันที
แค่มีเงินเข้าไปในระบบ
มีคนเข้าเหรอมึงต้องเข้าสีเหรอมึงหนึ่งนะเกม
ใส่เข้าไว้
ก็ย้ายเหลืองดิ
ความเสี่ยงเราจะมีช่วง
เหลืองมันสีที่ดี
เดือนแรก
เหลือง
ใช่เหลืองคือสิ่งที่ดีเว้ยเหลืองแม่งคือธรรมะ
ช่วงเดือนแรก ถ้าเกิดว่าตัวเองล่ม เราจะกลัวนะ
เออ <laughs> ธรรมะนะ
สีของในหลวงอ่ะสีของในหลวงอ่ะสีอะไรอ่ะสีเหลือง
เราจะหายแล้ว
เออสี
ดิโอ้
แต่นี่
เหลือง
โหสายเหลือง
หายแน่นอน
100 เหรียญ
สาย
เก็บเงิน
ประมาณเท่าไหร่
เหลืองสายเหลือง
มีเหลืองเลยดิ
ประมาณ 3,000
อะไร
ครับ อย่างนี้เขาพูดผมลงหมื่นนึง
วันนี้นะ
ผมลงไว้เมื่อวานเนี่ย
ก็อยู่กับ
ก็กล่าวว่าสิ้นเดือนผมก็จะถอน
วันนี้ก็
ดอกเบี้ยมา
เลยใช่ไหม
เฉพาะดอกเบี้ยนะ
ใช่
ดอกเบี้ยก็ประมาณ10,000ก็คงก็หมดความเสี่ยงนะ
เกิดอาการตึงเครียดมาก
นอกนั้นก็คือกำไรละที่จะต้องไปทำมันก็จะรันของมันไปเรื่อยๆ
ไอ้10 วิแล้ว จะไม่มีใครอยากเข้าสีเรานะอยากเข้านะสีแล้วสี
ถ้าเราไม่ถอนมา ต่อไปมันก็จะบวก
แล้วอะไรสี3 แล้วเนี่ย
คูณไปเป็น double ไป
แล้ว ไม่มีใครเข้าครับตรงนี้ครับศูนย์
ถึงสิ้นเดือนตอนนี้เราไม่ต้องเซ็ต
ไม่มี
ไม่ต้องขอความช่วยเหลือ
อยู่ไหม
ระบบ
โอ
อีกเกิดไหน
จะยกให้เป็น
้
อีกเกิดไหน
ต้นไปเลย
เล็กอุ้ยเล็ก
อีกเกิดไหนเนี่ย
บัญชีที่ทำงานผมตรงนี้มาระวังนิดนึงนะคุณเอง
อีกเกิดไหนวะ
ไม่รู้สิในบ่อน้ำนี่ก็ไม่มี
สมัครก็ต้องสมัครให้ถูกต้อง
เราก็เพิ่งจะเริ่มเล่นแบบนี้กันครั้งแรก
ไม่งั้น ก็ไม่มี
เมื่อก่อนเรามีเสียงมาก
อะไรถูกต้อง มีปัญหาหาคนแก้ให้ไม่ได้
อีกเกิดนี่ฮะ
เห็นเพื่อนคนหนึ่งไม่ใช่เพื่อนคนหนึ่งคนมาเล่นทอง
เออ
ไม่เปรียบพูดเนียนเลย
ไม่ใช่ได้ ทองตลาด
เนี่ยไม่ได้หรอก
ที่มันเล่นนะ บอกพี่ ถ้าสะดวกมาเล่นกับหนูได้นะ ต้องมีเยอะมีสัก
โทษด้วยนะพอดีว่าผมดูดอีก
200,000 บอกเอาสัก 200,000พอ
ดูดเก่งกว่า
ประมาณ200,000มา
ที่ลงเนี้ยที่ลงแรกอันดับแรกแนะนำว่า
เอ้ย NPC อยู่ใกล้ ใกล้แรก
ถ้าผมมี 200,000นะมี200,000ผมเล่นอสังหาเลย
อย่า เยอะ
อสังหาดีๆหา location ดีๆ 200,000
วันนี้เราเล่นศึกษาฮะเราจะไม่มีการโกงเกมนะใคร
ดาว
เอาไปดาวจากนั้นก็ปล่อยก็แบบ
เกมอยากรู้นะใครไม่เล่นโกง
ปี 2ปี
งานแม่งแหก
ราคาขึ้นก็ปล่อยทำต่อ
ใครเล่น
นี่เด็กอัจฉริยะครับไม่มีโปรสี
นี้ ผมทำ
ตัวนะฮะวันนี้ชนะได้หรือเปล่าสามคนนี้ค่ะอยู่นาตอบผมที
ที่ผมทำแต่ลงแน่ ทำห้องเดียวเริ่มไร
ตอบว่าเบ่งเบ่งเบ่ง
600,000อะ
คุณบอสคุณว่าศึกนี้ชนะไหมฮะ
ของลงนะ
ชนะนะ
แล้วคุณคิมนะฮะคิมบอกว่าโอ้ชนะอยู่แล้วมั่ว
ประมาณ หรือแค่2 เดือน
แล้วกูอยากจะรู้ว่าทำไมไม่เอามุกมาต่อนะฮะ
ไม่รู้สิ
ซื้อมา 8,000 บาทขาย 15,000
ครับทั้งมึงไปแลกอิฐเป็น10 ชั่วโมงแล้วมึงไม่เอา
แบบเสร็จประมาณนั้น ได้ประมาณต้อง 600,000 กว่าบาท2
นะ
เดือน
นี่ทีมคุณหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวมันนั่น
เฮ้ยใจเย็นเจพูดอย่างนั้นสิ
ขนาดใช้เงินน้อย
เฮ้ยอย่าลืม channel เราต้องเป็น
คุณบอลไม่ได้
channel เราต้องมีมาตรฐาน
ทำบริษัท
ฉันนึกว่ามีปัญหาขอโทษด้วยฮะเดี๋ยวผมเป็นคนอย่างนี้ฮะผมคือฮะ
งานไม่ค่อยผมก็ต้องดู
คึกขนอง
เด็กเบิร์ดนะเด็กเบิร์ดนะมี
ไม่ต้องดูเลยนะผมบอกไม่ต้องดูนะ
แฟนไหมไม่มี จริง
จริงเหรอครับ ผมได้ยินอยู่คำหนึ่งมั้ยเนี่ย
ผมไม่มีแฟนจริงนะ แฟนผมนี่ชื่ออะไรหรือเปล่าไอ้คิม
เมื่อที่เจ็ด แต่นั้นเราไม่ค่อย happy
เดี๋ยว sorry คิม
ใช้รางวัลทุกคน
ไอ้คิม
ลูกค้าให้มา
ที่ผมก็
บ้านรปภ
ทีมไม่เก่งเลยทีมแม่งไม่ขึ้นบ้าน
เจครับ
เลิกคนเก่าทั้งหมด
อย่าลืมสิครับมาตรฐาน
ส่งบริษัทเลย แม่บ้านเขาอยู่ได้ส่วนหนึ่งคือ
เราไปคุยกันสปีดแหลกนะฮะ
ผมไม่ได้ห้ามให้เขาเสนอลูกค้า
เฮ้ย
คือหลังการเลิกงาน
เฮ้ย
เราพัก
แค่นี้ก็
ให้มันทำเถอะหางาน
อยากเพิ่มแต่ กูว่าไม่
เราทำงานอยู่รายได้ไม่พอ
อยากที่คำหยาบ
อย่าทิ้ง
คือหลักที่
คลาสสิกกูจะไม่พูดเลย
ไป วันนี้นะ
เป็นก็แค่คำสรรพนามที่เราเคยพูดกันบ่อยๆ
หลักคิดกรรมการนะ ดีที่สุดคือที่ไหนนะ ไอดีโอ
<laughs>
ทำง่ายที่สุด งานคือเอมรัตน์รัชดา กรรมการรัชดาประชุมกับประธาน
เด็กเบ้ง
ศึกนี้นะผมไม่กล้าเปิด
คนเดียว แล้วกรรมการคนอื่นในจัดการทั้งหมด
เด็กเบ้ง
ประชุมกรรมการประชุมแกคนเดียว ด้วยความไว้วางใจด้วยความคนที่มือ
เด็กเบ้ง
คนหลังนี่นะ
มีความว่า
คิมนะ
ประชุมผู้จัดการนิติกับประธาน
คุณช่วย
เท่านั้นเดี๋ยว เขาเรียกมาเซ็นหมดเลยจบ
คิมนะคุณมาทุบ
ที่ดูดิ
คิมไม่ใช่ว่าคุณช่วยไปแลกจากแล้วมาตีแม่งได้ไหมฮะ
ง่ายไหมล่ะ บริหารงานมา3 ปีแล้วประชุมยังไม่ถึง 5 ครั้งเลย
ผมนี่อารมณ์เสียเลยครับ ลืมบอกไปนะคิมไม่มีใหม่
ส่วนไอ้แจมอรัสไอ้ดีโอเนี่ย
คิมก็เลยกาก
ตารางไม่เก่าแพ้
กัน
บอลคิมมาคุมการผมนะฮะ
คิมก็เลยกาก
รู้ไหม
ผมจะให้ทองยืมนะ
โดยปริยาย
เขาบอกนะ
เอาทองไปคุณคิม
หลักนะหลักเงินก่อนให้ตรงกันหลักว่า
อยากได้
ให้คิดว่าช่าง
บอก็ได้ไปคุมการให้คุณหน่อย
พนักงานนิติ
น่าดีกว่าต้องเอาคิมมันโหด
แม่บ้านรปภ เป็นคนในครอบครัว คนดีๆให้รักษาไว้
แบบว่า
ให้คิมได้ไหมน่ะเลยนั่นได้
คนดีๆให้รักษาเขาไว้
ได้นะ
มีบริหาร
คิม
ที่เพิ่มมาเลยตำแหน่ง
ทอง
ผู้จัดการเสนอไป 30,000 พี่เสนอเพิ่ม 5,000
ทำไมวะ
หัวหน้าช่างเงิน 25,000 มาเป็น
คิมลด ลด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 
30,000 นี่
ทีมแม่งเล่นไรนี่
ต้องทำเป็นเกรด B เกรด A นะ
ลืมบอกไปนะคิมเขาเล่นกาก
ค่าวิชาชีพ
ทีมนี่กูบอกว่าวันนี้เป็นเด็กดีไม่เปิด
เรา
ไอ้นั่นน่ะ
มันดีกรีมตรงกัน
แล้วมึงอะไรเนี่ย กูนี่อึ้นเลย
เวลาดีกรีมตรงกันแล้วมันทำงานง่ายจะทำงานต่อค่าอยู่
กูบอกมึงไม่ให้เปิดไม่ให้เปิดมึงก็ยังจะเปิดอีกเนี่ย
ไม่มีปัญหาให้เข้าค่าอยู่
ใครเปิด
ทุกอย่าง ค่าหัวงานค่าอะไรให้ตรงค่าก็ค่าอยู่ของเข้ากัน
เอ็มกูยังกูไม่แค่หรอ
เออง่ายเลย
สีมันแม่งตีกูตายแล้วกูจะเลิกเล่นแบบนี้แหละ
เอาผลงานอยู่แล้ว เออ
สีน้ำเงินมาวะ
คน ลักษณะสไตล์ทำงาน
มันจะไม่ได้กล้าเอารถมันมิดก้อนไข่โนโมแล้วก็มิดจิมอน
ก็ดีอ่ะ ผมต้องมา
เท่ เท่เท่เท่
อุ้ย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 
ที่กำบังเลยหนู ข้าสุด ข้าสุดจะมาชิดประตูแล้ว
โอ้ย ชึบชึบ ชึบหลบไปดิจิตอลไปดูมอน
มิดจิมอน
เออ เออไม่โดนเฮ้ยโอ้โหเต็มเต็ม
รวมตลอด
อ๋อไม่ห่วงกูไม่ซื้อ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอา
เอาละเอาละเดี๋ยวกูตอบมาดิ
เฮ้ยไอ้เกียน
ฮัลโหล
เฮ้ยปอปอ
อ่ะ
ปอ
กูต้องเหลือแบบนี้ สุดเดิม มันจะถึงขาแล้วมึงก็ถาม
ไม่ลืมตาม
ก็ อะไรนะไม่บอกเลย
เกือบจบละจบละ
ไอ้ชีเด้อ
จบ
เบ่งเบ่งเบ่ง
อะไรนะ
เออ
หรอ
โอ้ยโอ้ยเจ๊มองไม่เห็นอะ คิส
ค้างไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ขอดูพรุ่งนี้ให้
เด็กเบน
ว่าจะทำไงนะโอเคครับ
เจ๊รู้ป่ะเขาแอบอยู่ไหน
แบบไหน ทีมเรายังไม่โดนบุ้มเลยนะ
เขาแอบอยู่ในบ่อน้ำแล้วก็ชิป
ของอาจารย์เป็น
มองไม่เห็น
ผมแอบไปไหน
ขายตรง
โอ้ยสีเงินสีเงินมา
อะไร
แกส่ง inbox มาให้อยู่เหมือนกันมัน
กูเห็นสีเงินแล้วกูต้องหนี
ขายผลิตภัณฑ์อ่ะ หน้าขาวหน้าใสหน้าอะไรทุกวันมันก็มีเยอะ
ใส่ลดความอ้วนเนี่ยเหรอ
ของใหญ่ของเล็กอะไรประมาณนั้น
ของใหญ่ของเล็กขึ้น
เลย มันไปยังแล้วเหรอ
นี่ อ้าว ไหว
มันไปยัง
แต่ วันนี้ก็มีเหมือนกัน inbox ผมมาผมก็
รู้สิ
ลบไปเลย
ไปแล้ว
บล็อกไปเลย
จริงเหรอ
พวกกูมาหาเนี่ย สี มันอยู่นี่แป๊บนึงนะ สีเมื่อทีมเราเมื่อ
ถุย สีเราสีเหลือง
สีเหลือง
ฝั่งโดนบึ้มไปแล้ว
แล้วคนที่เห็นหน้ากูคือใคร
ไม่เรียนรู้
เนี่ยส่งให้
กูชิปแป๊บนึง
ผมมองมันเหมือนสแปมอะ
เมื่อของกูวิ่ง กูเอาไป
คือ เนี่ยถ้าเป็นคนอื่นผมก็บล็อกไปแล้วเนี่ย
นี่ขยับตัว
เห็นไหม
ขยับตัว
อ๋อมันคือ
กดชิปกดชิป วิชาหันเลือกแบบขึ้นเลือก
antioxidant เนี่ยแหละนะ ไม่ใช่แต่รสชาติอร่อย ใน Reserve ยังอุดมไปด้วยสาร
โอ้ยสี โอ้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
นั่นแหละสำคัญเวลาลดน้ำหนักเพิ่มพลังงาน
ค้างหรือเปล่าวะ
สีน้ำเงินอยู่ที่ฐาน
อะไรเนี่ย มันก็อาหารเสริมนั่นแหละ
สียัง
ทุกวันนี้ก็มีเกลือ
ยัง
หลายเจ้าหลายนั่น
เห็นอยู่เลย
ทุกคนก็บอกว่า
อ๋อ
โอเคนะ
อะไร
จังหวะนี้แหละ
ลุงเหรอ
จริงๆอ่ะมัน
จริงๆทำประกันแก ชอบงานแบบนี้นะแกมาทำประกันภัย
สี